สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นหยกที่อยู่ในมือผมนะครับ สีเขียวแอปเปิลเข้มนะครับ เป็นทรงแฟนซี เป็นทรงไข่ยาวนะครับ สวยงามมากนะครับ สีธรรมชาตินะครับ เป็นหยกของบ่อออสเตรเลีย ความแข็งเท่าบ่อหยกพม่านะครับ แต่เรียนท่านผู้ชมนะครับ เม็ดนี้ผมขายถูกกว่าหยกพม่านะครับ ไม่ต่ำกว่า 100 เท่านะครับ เดี๋ยวผม แล้วข้อสำคัญเม็ดนี้นะครับ เรียนท่านผู้ชม เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษนะครับ นี่นะครับ เรียนท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อโปร่งใสแก้วเลยนะครับ พิเศษสุดตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นหยกพม่าเม็ดนี้นะครับ ราคา <laughs> เลขล้านนะครับ ผมรับประกันนะครับ แต่เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมที่ต้องการได้หยกไปเสริมมั่งมีนะครับ ต้องการเม็ดนี้นะครับ มาเชิญเอาผม ผมขายถูกกว่าหยกพม่าไม่ต่ำกว่า 100 เท่านะครับ ผมจะแบ่งปันให้นะครับ สนใจนะครับ ก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0819071179 และ 099197894 ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง อยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอหยกออสเตรเลียเม็ดนี้ของผมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร และข้อสำคัญเมื่อถาม Google นะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ รับรองไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะผมมีถึง 53 รายการนะครับ อลังการมากนะครับ เลยเฉพาะพระปางต่างๆ แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติ หรือทับทิมสตาร์ หรือไพลินสตาร์ แพงๆ หายากใหญ่ที่สุดในโลกอยู่กับผมนะครับ 51 องค์นะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมราชาแห่งพลอยธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก และก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อถาม Google อีก 2 รายการนะครับ รวมหมดมีถึง 53 อย่างนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ไปดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตา ไม่มีคำว่าผิดหวัง ไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วก็สำคัญผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 700 กว่าคลิปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมถ่ายทำลงใน YouTube เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่า แล้วข้อสำคัญนะครับ ท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ไปชมพระปางต่างๆ เรียนท่านผู้ชมที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติ ทับทิมสตาร์ ไพลินสตาร์ เมื่อถามก็ใหญ่ที่สุดในโลก 51 องค์ แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมชาติ ทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก 2 รายการ ช่วยติดต่อให้ผม ผมให้ 3% นะครับ ท่านก็ได้เงินนะครับ แล้วก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ ถ้าติดต่อสำเร็จผมได้เงินก็ไปต่อยอดสร้างโบสถ์ ท่านก็ได้เงินใช้แล้วก็ได้ร่วมมหากุศลนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผม นพภูมิ แซ่ตั้งได้ ถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรศัพท์ปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 099197894 นะครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง